สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมเหรียญพระสังกัจจายน์ หลวงพ่อทองปลิวนะครับ ผมวัดโคนอนนะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับผม สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างวิหารหลวงปู่รอดนะครับ ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดโคนอนนะครับ อ่า ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนั่นเองนะครับผมสำหรับเหรียญที่อยู่บนมือผมนี้นะครับ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะครับ อ่า เป็นเหรียญทรงน้ำเต้านะครับผม ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยกลางๆเท่านั้นนะครับผม ไม่ค่อยพบเจอสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะ เขาก็จะมีเนื้อตะกั่วนะฮะ กระไหล่ทองกระไหล่เงินนะครับ ผมจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลงกล้องชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับผม ด้านหน้านะครับ ผมก็จะเป็นองค์พระสังกัจจายน์นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นเหรียญกระไหล่ทองนะครับ นี่ก็จะเป็นกระไหล่เดิมๆเลยนะครับ แห้งๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะฮะ อ่า ชัดแล้วนะครับ นะครับ ด้านบนเขาก็จะมีอักขระนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ อุณาโลมนะครับผม แล้วก็คำว่าอะระหังนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าพุทโธนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ มีคำว่านาชาลิตินะครับ นี่นะ เห็นไหมเอ่ย ตัวหนังสือก็จะคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ กระไหล่ก็จะแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็จะมีเปิดออกมานะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเอ่ย สมัยก่อนนะครับ นะ การ กระไหล่สมัยก่อนนะ เห็นไหมฮะ พอผิวทองเปิดนะครับ ก็จะเจอกระไหล่เงินอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ การ ชุบแบบสมัยก่อนนะฮะ นี่นะครับ รายละเอียดก็คมชัดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังด้านบนเขาก็จะมี คำว่า วัดโคนอนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอักขระยันต์นะฮะ อุดาโลมนะครับผม แล้วก็มะอาอุนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้มีคำว่า หลวงพ่อทองปลิวนะครับ สร้างวิหารหลวงปู่นะครับ นี่นะครับ ก็คือหลวงปู่รอดนั่นเองนะฮะ ก็จะมีพศบอกนะครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันตีนะครับ ตีนิสิงเหนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ กระไหลทองก็ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะฮะ นี่นะครับ หูเหรียญก็จะปิ้นแบบธรรมชาติแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ไม่มีรอยซ้อนนะครับ เป็นๆตั้งๆแบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมเอ่ย ตอกทีเดียวเลยนะฮะ โป้งเดียวเลยนะฮะ ตั้งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สำหรับหลวงพ่อทองปลิวนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ท่านก็ เป็นเจ้าวาดวัดโคนอนอยู่นะครับ ซึ่งท่านก็จะสร้างวัตถุมงคลตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หนึ่งห้า มาแล้วนะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะฮะ ท่านก็ร่วมปลุกเสก เอ่อ พระปิตาเนื้อชินตะกั่วด้วยนะครับ ชุดพระปิตาเนื้อชินตะกั่วนะฮะ ปี หนึ่งสี่หนึ่งห้า นะครับ ที่หลวงปู่โตมา เป็นประธานพิธีปลุกเสกให้นะครับ นี่นะครับ ท่านก็ร่วมเท ด้วยนะ จากข้อมูลที่ได้มานะ เทองค์พระปิดตาแล้วก็พิมพ์ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ขอบตัดนะฮะ เห็นไหมเอ่ย โอ <coughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ผมก็ ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอา หนึ่งในวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อปลิววัดโคนอนนะครับ เอามาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะฮะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ